ครับมาเยี่ยมเยือนลูกค้านะครับ ที่เอาต้นมาส่งไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ประมาณเดือนไหนแม่
สิงหา
สิงหาปี62นะครับ นี่ก็ได้อายุเท่าไหร่แม่ เดือนนี้เดือนอะไร
เดือนนะมั้ง
10 เดือน ยังไม่ถึงปีนะครับ ลูกเต็มต้นเลยนะครับ 1 ช่อ 2 ช่อ 3 ช่อครับ นี่ก็เป็น น้องอัมเอสนะครับ สูงก็สูงดีนะครับ เอื้อมมือพอดีเลยครับ ที่นี่สมุทรสาครเอ้ยสมุทรสงครามครับ สาครแล้วเหรอ มหาชัยครับ <laughs> ไอ้ระหว่างสองจังหวัดนี้ผมก็จะมั่วๆอย่างนี้แหละตลอด <laughs> ลูกสีสวยนะครับ ออกโอรสสวยงาม มีตะข่ายอยู่นิดนึง แต่ก็ดูกันออกใช่ไหมครับ ครับ นี่ก็มีหน่อน้องนะครับ 1 หน่อ นะครับ เตรียมขยายพันธุ์ได้ 2 หน่อนะครับ นี่2 หน่อ แล้วก็มีลูกให้ด้วย 3 ช่อนะครับ แล้วก็มีหนามทิ่มหัวด้วย โอ้ย <laughs> ไปต่อแล้วครับ นี่ครับ ต้นสวยดี ใบสวยนะครับ ไม่มีโรค เอามีนี่ราสนิม แก้ไขด่วนนะครับคุณแม่ แม่หมวยนะครับ มหาชัย อยู่วัด ยกกระบัดนี่ครับ หลังวัดยกกระบัดเลย นี่ครับ ต้นนี้ก็มี2ช่อนะครับ แล้วก็มีหน่อ1หน่อ 1หน่อครับ ต้นนี้ อ่ะ <laughs> มีช่อมีลูกแบบนี้เลย นี่คืออัมเอสดาฮานนะครับ ที่เป็นรุ่นหน่อ ครับ ถือว่าได้ครับ ถือว่าได้ เยี่ยมเลยทีเดียว มีหลุมซุดนะครับ มี3หน่อ 4หน่อนะครับ 5หน่อ 6หน่อนะครับ แต่หน่อนี้นะครับ เป็นหน่อที่จมดินลงไปนะครับ ก็ ไม่ตายหรอกครับ เพราะว่ามีใบกลางอยู่ แต่ต้องเคลียร์เรื่องราสนิมด่วน <laughs> อะซอกซิสโตบินครับ แล้วก็ ลงท้ายด้วยโคโนโซครับ ที่ถ้าใช้ยี่ห้ออติวาก็ได้ครับ ตัวนี้ก็จะเกลี้ยงเลยนะครับ ฉีด3วันครั้งหรือ4วันครั้งก็ได้ มันก็จะฝ่อๆไปนะครับ ที่มันเป็นสปอร์นะครับ ที่เขาเรียกว่าราสนิม พวกนี้ไม่ทำให้ต้นตายนะครับ แต่ทำให้ต้นไม่โตสังเคราะห์แสงไม่ดี เลี้ยงลูกไม่หวานนะครับ ครับ กว่าจะมาถึงกันก็เกือบไม่5ทุ่มกว่าแล้วครับ เกือบเที่ยงคืนนะครับ มาหาคุณแม่เขา <laughs> โชว์พวงหน่อยครับ พวงอินทผลัมนะครับ พี่เขา สวยงามนะครับ อร่อยไหมครับ ชิมแล้ว
อร่อยครับหวาน
<laughs> อร่อยจริงนะ อย่าหลอกเขานะ อย่าหลอก <laughs> ครับ เอาต้นมาส่งครับ ที่นี่เป็นสวนมะพร้าวนะครับ ระวังเรื่องด้วงนะครับด้วงลงต้นหนึ่งใช่ไหมครับแม่ ครับ แล้วก็ต้นมาส่งนะครับ ต้นพันธุ์ ต้นกล้า บาฮีแดงตอนนี้ก็หมดแล้วนะครับ เหลือไว้ติดสวนบ้างเล็กๆน้อยๆ <laughs> พอที่จะได้เห็นนะครับ นี่เขาบอกว่าต้นแพงเอาไปแอบไว้นู่น
ต้องแอบคุณป้า
<laughs> ต้องแอบอีกคุณป้า อย่าให้คุณป้าเห็นนะครับ เดี๋ยวคุณป้าเอ็ดเอา
เดี๋ยวคุณป้าเอาไปต้นใหญ่
อ่ะคุณแม่ ชิมแล้วก็บอกรสชาติหน่อยว่า
โอ้โหมันเอียนละ
พันธุ์อัมเอ็ดดาฮานเป็นยังไง
กินจนมันเอียนแล้ว
คุณแม่ชิมไปแล้ว
หวานน่ะ หวานปฏิสวน
<laughs> ที่สวนยังไม่ได้อายุนะ คุณแม่เห็นเข้าสีคุณแม่ก็ตัดแล้ว
หวาน
ครับ อร่อย
อร่อยหวานกรอบ
ครับ ซึ่งตัวนี้จริงๆแล้วก็ยังไม่ได้อายุนะครับ
อืม
เห็นต้นเขามันเล็กเขาก็เลยตัดออกมาเพื่อที่จะกลัวมันเหี่ยวไป
อืม
แต่ความหวานมันพอได้แล้วครับ ประมาณ 30 บิกนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ ถ้าพูดเป็นแตงโมมันแตงโมก็หวาน13 บิกเท่านั้นเองนะครับ ก็ยังหวานเจี๊ยบ แต่ตัวนี้มันหวาน 30 บิก
อืม
นะครับ เป็นไงบ้างคุณแม่กรอบเนาะ
กรอบ หวานหวานกรอบ ของแม่ก็เตรียมใส่บาตรพรุ่งนี้แล้ว
ครับ เผื่อเพื่อนๆอยู่แถวนี้ บอกเขาหน่อยครับว่าอยู่ตรงไหน
อ๋อสมชายคาแคร์
สมชายคาแคร์
ยกกระบัตรค่ะเขตบ้านแพ้วค่ะ
วัดยกกระบัดใช่ไหมครับ หลังวัดเลย
วัดยก หลังวัดยกกระบัตร เขตบ้านแพ้วสมุทรสาครค่ะ
อือฮึครับ ถ้าใครอยากได้ต้นกล้าต้นพันธุ์ก็มาหาคุณแม่ได้นะครับ
ติดต่อได้ที่นี่ค่ะ
ชื่อแม่อะไรครับ
จะให้เรียกแม่อะไร
<laughs> ชื่อคุณแม่เองอะครับ
อ๋อชื่อแม่หมวย
กับแม่หมวยเบอร์โทรครับ
0946265997
094 626
6265997
5997 สมุทร
สาคร
สาครนะครับ อย่ามั่วเหมือนผมนะครับ สงครามทุกที่ <laughs> สมุทรสาครนะครับ ใครแวะมาทางนี้ก็มาเอาเกลือที่เป็นขี้แดดนะครับ เอาไปใส่ อินทผลัมได้นะครับ จะเพิ่มความหวาน เพราะว่าเกลือขี้แดดจะมีพวกแร่ธาตุนะครับ ซึ่งเป็นพวกสาหร่าย
อืม
พวกปลาที่เขา อะไรไปแล้ว หรือว่า มีต่างๆที่ นะครับ ที่เป็นแร่ธาตุต่างๆนะครับ พวกนั้นมันจะช่วยให้ ต้นอินทผลัมเราแล้วครับ แล้วก็รสชาติของผลเนี่ยดีขึ้นนะครับ
อืม
แวะมาทางนี้ก็เยอะใช่ไหมครับคุณแม่
จ้ะ
ครับ
แถวนาโคก
รสชาติ แถวนาโคกเลยไปอีกใช่ไหม
เลยไปอีกหน่อย
เลยมหาชัยไปอีกหน่อยนึงนะครับ ก็จะมี เกลือ นะครับ ขายก็แวะเข้ามาเอาครับ มีของดีนะครับ เราก็อย่าพึ่งแต่เคมีอย่างเดียวนะครับ เอาพวก เขาเรียกว่าธรรมชาตินะครับ มันเป็นแร่ธรรมชาตินะครับ พวกเกลือ เราสามารถที่จะไปใส่อินทผลัมได้ โดยเฉพาะภาคอีสานนะครับ หรือว่าภาคอื่นๆ ที่ ธาตุอาหารน้อยนะครับ ธาตุอาหารพวกแร่ธาตุนะครับ พวกจุลธาตุพวกนั้นเอาไปใส่นะครับ ไม่ว่ามะพร้าวหรือว่าที่นี่เขาสวนมะพร้าว
สวนมะพร้าวอ่ะ
น้ำเขา
น้ำ
หอมหวานนะครับ
หอม มะพร้าวน้ำหอม
เพราะว่าแร่ธาตุเขาดีนะครับ ก็เราก็เช่นกันครับ อินทผลัม นะครับ เราใส่ไปมันก็จะได้รสชาติเหมือนกัน ครับ นี่ผลสวยๆลูกโตๆนะครับ กิโล5 บาทนะครับ <laughs> 5 บาทเติมเลขศูนย์อีก2ตัวอยู่ครับ <laughs> ณ ปีนี้นะ ปี63นะครับ ซึ่ง ถือว่าก็เป็นเรื่องของ นิมิตหมายอันดีนะแม่ที่ต้นของคุณแม่ออกลูกแล้วเนาะ
7 เดือนค่ะ
<laughs>
7 เดือนออกลูก
7-8 เดือนนะครับ ก็มันจริงๆแล้วพวกหน่อพวกนี้มันเป็นหน่อที่ มัน3 ปีแล้วนะครับ มันออกลูกคาต้นอยู่แล้ว แล้วทีเนี้ย มันสามารถที่จะให้หน่อน้องที่เราเตรียมขยายพันธุ์ได้เลย แล้วก็ให้พวก ผลได้เลยนะครับ แต่ผมบอกให้คุณแม่ตัดจันทิ้งก่อนนะ คุณแม่แอบเอาไว้นะครับ <laughs> เหลือเต็มต้นเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเอานะคนปลูกใหม่ก็อยากรู้อยากเห็นอยากลองนะครับ ก็ไม่เสียหายนะครับ ปีหน้าก็เอาใหม่นะครับ <laughs> แต่งผลใหม่
สู้ใหม่สู้ใหม่
สู้ใหม่ครับ โอเคครับ ถ้าสนใจต้นพันธุ์ก็ติดต่อทาง ถ้าทาง
แถวบ้านแพ้วอ่ะ
แถวบ้านแพ้ว สมุทรสาคร สมุทรสงครามนะครับ ใครจะมาแถวแถวนี้ก็แวะออกมาเที่ยวได้นะครับ แล้วก็มาหาคุณแม่เบอร์โทรตามที่ให้ไว้นะครับ ส่วนท่านไหนจะติดต่อผมไปทำสวนให้ แล้วก็ ต้นกล้าต้นพันธุ์เหมือนกันครับ ถ้าไม่ใช่อยู่ทางนี้ ถ้าอยู่ทางนี้ก็ติดต่อคุณแม่ได้เลย นะครับ ถ้า จะสั่งกับผมนะครับ ให้ไปดูสวนทำสวนลงแปลงให้ หรืออะไรก็แล้วแต่ก็ติดต่อนี้เลยครับ สวนอนันดาอินทผลัมวิบวับวิบวับนะครับ ตอนกลางคืนจะมีแสง <laughs> ไปกินข้าวลิงมาเกือบ 3-4 ชั่วโมงนะครับ 5 ชั่วโมงตั้งแต่บ่ายๆนะครับ คาร์ดหมดนะครับ วิ่งไม่ออกเลยครับ มันจนแบบว่าไม่ไปแล้ว ใช้คุ้มนะครับ เจ้าพารวย นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากๆสำหรับลูกค้าพี่ๆทุกท่านที่ติดต่อกันนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ คุณแม่สวัสดีครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับ
โชคดี
ปิดคลิปที่นี่นะครับ เบอร์โทรจำได้เนาะ